ในช่วงเดือนเมษายนนี้ประเทศไทยอาจจะต้องเจอเรื่องของปัญหาวิกฤตพลังงานทำให้ในขณะนี้พลังงานจากแสงอาทิตย์เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่อาจจะบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนได้คุณแสงดาวมีรายงานครับ
คอมพิวเตอร์และแสงสว่างจากหลอดนีออนในอาคารวิจัยและพัฒนาโรงงานต้นแบบของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีวิทยาเขตบางขุนเทียนคือส่วนหนึ่งของการนำพลังงานบริสุทธิ์จากแสงอาทิตย์มาใช้ประโยชน์โดยใช้หลักการเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานไฟฟ้าโดยตรงช่วยลดค่าใช้จ่ายภายในอาคารได้เดือนละ 450 หน่วยหรือประมาณ 1,350 บาท พลังงานเซลล์แสงอาทิตย์นะคะถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งพลังงานทางเลือกค่ะที่ค่อนข้างได้รับความนิยมในปัจจุบันนะคะเพราะว่านอกจากจะเป็นพลังงานที่สะอาดแล้วแล้วก็ยังไม่มีวันหมดแล้วนะคะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งพลังงานที่สามารถประหยัดกระแสไฟฟ้าหลักที่เราใช้ในปัจจุบันได้ค่ะโดยบริเวณนี้นะคะจะเป็นบริเวณที่ไฟฟ้ากระแสตรงรับตรงนี้ค่ะแล้วก็จะมีการส่งต่อไปยังบริเวณห้องด้านล่างเพื่อสลับเป็นไฟฟ้ากระแสสลับนะคะแล้วก็จะมีการส่งจ่ายไปใช้ทดแทนกระแสไฟฟ้าหลักในอาคารต่างๆนั่นเองค่ะ นักวิจัยศูนย์พัฒนามาตรฐานและทดสอบระบบเซลล์แสงอาทิตย์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีอธิบายว่าเมื่อแผงโซลาร์เซลล์ทำหน้าที่รับพลังงานแสงอาทิตย์จะส่งผ่านลงมายังอินเวอร์เตอร์ที่ห้องปฏิบัติการด้านล่างเพื่อแปลงเป็นไฟฟ้ากระแสสลับก่อนจะมีการวัดค่าและจ่ายใช้ภายในตัวอาคาร
400 วัตต์ต่อตารางเมตรไปจนถึง 1,000 วัตต์ต่อตารางเมตรนะคะ
ในการทำงานของระบบคือแสงแดดผ่าน มาถึงโซลาร์เซลล์แผงโซลาร์เซลล์ชุดนี้ จะเห็นว่าด้านหลังจะมีสายไฟต่อกันฮะ ด้านหลังนะฮะต่อกันไปเข้า junction box ตัวนู้นก่อน เราจะมีตัวตู้ตัวนู้น ฮะตู้ panel ตัวนู้นก็คือจะเป็นที่รวมสายไฟ เป็นไฟกระแสตรงเสร็จแล้วจากตัวตู้ตัวนู้นเราก็จะวิ่งไปหาอินเวอร์เตอร์ที่อยู่ห้องข้างล่างชั้น2ครับ ฮะจากห้องข้างล่างชั้น2เราก็จะแปลงจากกระแสตรงเป็นกระแสสลับเพื่อต่อเข้าไฟของระบบอาคารนี้ให้
แม้ว่าพลังงานจากแสงอาทิตย์จะมีข้อดีตรงที่ไม่ทำลายสภาพแวดล้อมผลิตไฟฟ้าได้ทุกขนาดและอนุรักษ์พลังงานแต่ข้อจำกัดของพลังงานชนิดนี้คือหากความเข้มของพลังงานขาเข้าต่ำเกินไปก็จะผลิตกระแสไฟฟ้าได้น้อยและปริมาณไฟฟ้าที่ได้จะแปรปรวนตามสภาพอากาศ
พลังงานแสงอาทิตย์บ้านเราเนี่ยถามว่าเหมาะกับที่จะใช้โซลาร์เซลล์ไหมคำตอบก็คือเหมาะแล้วเพราะว่าพลังงานไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ที่ผลิตได้เฉลี่ยต่อวันนะคะก็อยู่ที่ประมาณ5กิโลวัตต์อาวนะคะทั้งปีถึงแม้ว่าจะมีบางวันที่ ไม่มีแดดหรือว่าแดดน้อยโซลาร์เซลล์ก็ยังจะทำงานเพียงแต่ว่าในวันนั้นเนี่ยเขาจะผลิตพลังงานไฟฟ้าได้น้อยลงเท่านั้นเอง
ในช่วงเดือนเมษายนนี้ที่ประเทศไทยอาจต้องพบกับวิกฤตพลังงานซึ่งได้สร้างความหวั่นวิตกให้กับหลายๆคนเชื่อว่าพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์อาจเป็นหนึ่งในพลังงานทางเลือกที่ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนได้เอกลิน ศรีโยธีถ่ายภาพแสงดาวนินจินดา TNN24 รายงาน